สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาเรียนหนังสือมัทธิวต่อนะครับ วันนี้จะขึ้นบทที่ห้า ช่วงนี้ เราแต่ละคน กำลังทำ หลายอย่างน้อยลง เราใช้เวลาขับรถไปทำงานน้อยลงเยอะ ใช้เวลาไปเที่ยวแม้ว่าจะต่างประเทศหรือต่างจังหวัด น้อยลง ใช้เวลาทำงานน้อยลงเข้างานเลี้ยงน้อยลงดู เข้าไปชมกีฬาด้วยกันน้อยลง เดินห้าง น้อยลง มีหลายอย่างที่เราต้องทำน้อยลง แสดงว่า เวลานั้นไปที่ไหน แสดงว่าเรากำลังทำบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น บางคนก็นอนมากขึ้น บางคนก็ดูทีวีมากขึ้น บางคนก็ เล่นเกม มากขึ้น กินเบียร์มากขึ้น เสพข่าวมากขึ้น เสพโซเชียลมากขึ้น เยอะแยะ พี่น้องครับเป็นไปได้ที่เราจะเอาเวลานั้นไปทำอย่างอื่นมากขึ้นก็ได้นะครับ อาจจะอ่านหนังสือมากขึ้น เรียนรู้วิธีที่จะทำกับข้าวมากขึ้น เขียนหนังสือมากขึ้น วาดรูปมากขึ้น เล่นกับลูกมากขึ้น คุยกับเพื่อนมากขึ้น คุยกับแฟนคุยกับคู่สมรสมากขึ้น โทรหาพ่อแม่หรือถ้าพ่อแม่อยู่บ้านก็คุยกับเขามากขึ้นคุยกับปู่ย่าตายายมากขึ้น คุยกับหลานมากขึ้น ช่วงนี้ผมก็คุยกับหลานมากขึ้น เมื่อคืน เอลลี่ เราโทรไปแล้วก็เขารับโทรศัพท์แล้วบอกให้ยายยายโอ้โหแบบ ใจปลื้มเลย แล้วเราก็ได้ซื้อเก้าอี้เด็กให้กับลีโอ เอลลี่บอกว่า thank you เอลลี่พูดได้แล้วก็เป็นความสุขของ ยายยายกับผมไม่ใช่คุณตาผมเป็น Grandpa Sean ซึ่งปัญหาคือว่าเขายังพูดไม่ได้ว่า Grandpa Sean แต่ว่าเมื่อเขาพูดก็จะเป็นความสุขมาก โอเคมีหลายอย่างที่เราจะทำมากขึ้น อาอาจจะสวัสดีครับอ้น อาอาจจะเรียนพระคัมภีร์มากขึ้นอธิษฐานมากขึ้น หรือช่วงนี้ที่โบสถ์เราก็พยายามประสานงานเพื่อจะช่วยคนตกงาน เพราะมีคนตกงานมากขึ้น โอเคเรื่องเมื่อวานมีคำถามหนึ่งว่าเปาโลเคยบอกว่า ข่าวดีคือพระเยซู ถูกตรึงถูกฝังและฟื้นขึ้นมาในวันที่สามนี่คือหัวใจของข่าวดี ไม่เห็นพูดถึงอาณาจักรของพระเจ้า จริงๆก็พูดถึงนะครับ ที่เราฉลองที่พระเยซูฟื้นขึ้นจากความตาย จะฉลองเป็นพิเศษอีก ยังไม่ถึงสองอาทิตย์นะ ก็วันที่สิบสองเราทั่วโลกก็จะฉลองอที่พระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายเป็นวันอาทิตย์ต่อจากวัน เทศกาลปลดปล่อยของชาวยิวที่ฉลองออกจากอียิปต์ ก็ เกี่ยวเพราะว่าการที่พระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายพิสูจน์ว่าพระองค์เป็นพระคริสต์ แล้วยังไง จำได้ไหมพระคริสต์แปลว่าพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ก็ต้องมีอาณาจักรมันเกี่ยวครับ จะเห็นเช่นในโรมบทที่หนึ่งข้อสี่ เมื่อพระองค์ฟื้นขึ้นจากความตายพระองค์พระเจ้าได้แต่งตั้ง ให้เป็นพระบุตร ผู้เต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจคือพระเยซูผู้เป็นพระคริสต์และองค์เจ้าชีวิตของเรา โอเควันนี้จะเข้า อ่าน ศึกษาคำสอนของพระเยซูเขาเรียกกันว่าคำเทศนาบนภูเขา มัทธิวจะสลับ เล่าเรื่องพระเยซูกับพระเยซูเล่าเรื่อง งั้นนะบทที่หนึ่งถึงสี่เล่าเรื่องพระเยซูแล้วก็บทที่ ห้าถึงเจ็ดพระเยซูเล่าเรื่อง มัทธิวชอบเอาคำสอนของพระเยซูมารวมเป็นบทบทเช่นบทที่ห้าถึงเจ็ดหรือบทที่สิบ บทที่สิบสามบทที่สิบแปดและบทที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ก็เป็นตามโครงสร้างของมาระโกแต่ว่าเอาคำสอน มาเป็น บทบทแทรกเข้าไปในชีวิตของพระเยซู เมื่อพระเยซูเห็นผู้คนตามเป็นจำนวนมาก พระองค์ได้ขึ้นไป บนภูเขาและนั่งที่นั่น พวกศิษย์ก็เข้ามาหาพระองค์พระองค์จึงเริ่มพูด เริ่มสอนพวกเขาว่า ให้คนคนที่ รู้ตัวว่าต้องการพระเจ้า มีเกียรติจริงๆ เพราะเขาจะได้เป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรแห่งสวรรค์ โอเคให้เรามาดูทีละคำว่าความหมายตรงนี้เป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นกับคำว่ามีเกียรติจริงๆอันนี้ยกตัวอย่างจากกิจการบทที่ยี่สิบหกข้อสองที่เปาโลไปพูดต่อหน้ากษัตริย์แล้วบอกว่ากษัตริย์อากริปปาข้าพเจ้าถือว่าเป็นเกียรติจริงๆที่ได้มาแก้ต่างให้ตัวเองต่อหน้าท่าน ก็จะมีหลายที่ที่เราจะเห็นว่ามันจะเป็นถือว่าเป็นเกียรติจริงๆคำว่ารู้ตัวว่าต้องการพระเจ้า คือหรืออาจจะแปลอีกอย่างนึงว่ารู้สึกบกพร่องไฟวิญญาณ จริงๆถ้าดูทั้งข้อสามถึงสิบสองก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะเป็นความสุข สิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะเป็นเกียรติ แม้ว่าจะแปลว่าเป็นความสุขหรือเป็นเกียรติมันไม่น่าใช่เลย มัน ตรงกันข้ามกับสิ่งที่มนุษย์ต้องการ ถ้าเอาข้อเหล่านี้คว่ำ จะเห็นว่ามนุษย์นั่นแหละแสวงหา สิ่งที่ตรงกันข้าม กับสิ่งเหล่านี้ งั้นนะพระเยซูเริ่มคำสอนโดยโจมตีค่านิยมของมนุษย์โจมตีสิ่งต่างๆที่เรายกย่องเชิดชูรัก มากที่สุดพระองค์บอกว่า ไร้ค่า แล้วพระองค์ก็จะเห็นให้เกียรติกับสิ่งที่ตรงกันข้าม อย่างนั้นนะคนที่เป็นขอทาน ไฟจิตวิญญาณจะได้เกียรติเข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้า คำว่า ยากจนหรือบกพร่องไฟวิญญาณหรือรู้ว่าตัวเองต้องการพระเจ้า คือจะมีสองคำที่แปลว่ายากจน คำหนึ่งแปล ในภาษากรีกที่แปลว่าหาเช้ากินค่ำแสดงว่ามีไม่มีอะไรเหลือแต่ก็มีกิน แต่นี่คืออีกคำหนึ่งที่แปลว่าพึ่งตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งคนอื่นตลอดนี่คือแบบยากจนสุดๆและนี่คือคำที่พระเจ้าที่พระเยซูใช้ตรงนี้ที่บอกว่าไอ้พวกนี้มีเกียรติจริงๆฮะ จะมีเกียรติได้ยังไงเป็นขอทานต้องขอคนอื่นน่ะ ช่วยตัวเองไม่ได้ขาดแคลนยากจนข้นแค้น คือโลกนี้จะบอกว่าตนเป็นที่พึ่งของตน คนที่ไม่ต้องพึ่งใครช่างมีเกียรติ คนที่ high self มีเกียรติจริงๆแล้วเราแต่ละคนโอ้ถ้ารวยไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากใครถือว่าอืมสุดยอด มาร์ติน ลูเทอร์บอกว่าความเชื่อที่สากลและศาสนาที่สากลที่สุดในโลกคือ ความสำเร็จและความรวมความร่ำรวยนั่นแหละคือสิ่งที่ทุกคนกำลังหาอยู่ เหมือนกับว่าศักดิ์ศรีแท้คือไม่ต้องขอใคร อะไรเลย พระเยซูก็พูดตรงกันข้าม คนที่รู้สึกบกพร่องคนที่รู้สึกขาดจริงๆและขาดจริงๆนั่นน่ะ ถือว่ามีเกียรติยกตัวอย่างจากอิสยาห์บทที่ห้าสิบเจ็ดข้อสิบห้า พระเจ้าผู้อยู่สูงสุดและได้รับการยกย่องผู้ที่อยู่ตลอดกาลและผู้ที่มีชื่ออันศักดิ์สิทธิ์พูดว่า เราอาศัยอยู่ในที่สูงและศักดิ์สิทธิ์ แต่เราอยู่กับคนเหล่านั้นที่สำนึกผิด และถ่อมตัวลง เราจะฟื้นฟูจิตใจของคนที่ถ่อมตัวลงและฟื้นฟูจิตใจของคนที่สำนึกผิด หรืออิสยาห์บทที่หกสิบหกข้อสอง นี่ต่างหากที่เราให้ความสนใจคือคนที่ถ่อมสุภาพและสำนึกผิดในใจ คนที่โอเคคือเราจะเห็นว่า นี่แหละคือคนที่พระเจ้าจะยอมรับนี่แหละคือคนที่จะได้เข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้า โซเรน เคียร์เคการ์ด เขียนว่า ความสมบูรณ์ของมนุษย์คือ ที่มนุษย์ รู้ว่าตัวเองขาดพระเจ้าไม่ได้ เก็บเอาไว้คิดนะครับ ความสมบูรณ์ของมนุษย์คือ ที่เขา ต้องมีพระเจ้า คือ คนที่ยอมรับว่าต้องการพระเจ้า คนเหล่านี้แหละที่เข้าอาณาจักรของพระองค์ ที่ต่างประเทศก็จะมีสมาคมอันหนึ่งเรียกว่า เอ เอ เป็นสำหรับคนที่ติดเหล้า เขาบอกว่าก้าวแรกที่จะชนะการติดเหล้าคือ ยอมรับว่าตัวเองบริหารชีวิตตัวเองไม่ได้ ตัวเอง ครอบครองตัวเองสู้กับ เหล้าไม่ได้ คือขอพระเจ้าช่วย นั่นนั่นคือก้าวแรกที่ที่มนุษย์ โดนหลอกเพราะว่าเราคิดว่าเราพึ่งตัวเองได้เราสู้เองได้เราไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากใครเราจัดการเองชีวิตของตัวเองได้ นี่คือสิ่งที่แย่ที่สุด แล้วนี่คือก้าวแรกที่จะเข้าอาณาจักรของพระเจ้าคือยอมรับว่าตัวเองจัดการเองไม่ได้ แล้วก็ถึงขอให้พระองค์จัดการ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่า คุณชีวิตของคุณมีคุณค่าเพราะสิ่งนี้ หรือมีความหมายเพราะสิ่งนั้นน่ะ ถ้าคำตอบ ไม่ใช่พระเจ้าแสดงว่าคุณ อยู่ในสภาพที่น่าเป็นห่วง เพราะว่าในจิตใจของเราแต่ละคนเหมือนจะมีบัลลังก์ ซึ่งถ้าถ้าคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการพระเจ้าขาดพระเจ้าไม่ได้ก็ยอมให้พระองค์นั่งบนบัลลังก์ตรงนั้นน่ะ แต่ พวกคนอื่นมนุษย์คนอื่นที่ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นน่ะก็มีสิ่งอื่นมานั่งบนบัลลังก์ตรงนั้น และอาณาจักรมาแล้ว อาณาจักรเป็นของคนเหล่านั้นที่ยอมให้พระองค์นั่งบนบัลลังก์นั้น มันจะมีตลอดไปใช่แต่มันเริ่มตั้งแต่ที่เรายอมรับพระองค์เป็นองค์เจ้าชีวิตของเรา ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะ ไม่ก้าวต่อไปไหม คือรู้ว่าตัวเองบกพร่องรู้ว่าตัวเองขาด แต่ ไม่ก้าวต่อไป เป็นไปได้ครับเพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าบกพร่องฝ่ายวิญญาณ แต่ ฉันอย่างนี้แหละ อ่ะอันนี้คืออ่าไม่ก้าวต่อไปไม่ยอมเข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้า งั้นน่ะพระเยซูก็พูดต่อว่าคนที่โศกเศร้ามีเกียรติจริงๆเพราะพระเจ้าจะปลอบโยนเขา โลกนี้มีหลายวิธีที่จะไม่ให้เราโศกเศร้า เช่น ปลงซะ อ่าคืออย่าไปหวังอะไรมากจากโลกอย่าไปหวังอะไรมากจากชีวิตตัวเองปลงซะ หรือ เออฉันก็ผิด ก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบฉันเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาอ่าอันนี้คือเรียกว่าทำใจ อ่า แต่ว่าเมื่อเราโศกเศร้าเมื่อเรารู้ว่า อ่าไม่พอใจที่จะติดอยู่ในความบาปไม่พอใจกับชีวิตที่ไม่มีพระเจ้าอ่ะ นั่นแหละ เมื่อเราไม่พอใจอย่างแรงเราก็ถือว่ามีเกียรติเราจะได้ พระองค์มาปลอบโยน ยากอบก็ น้องชายพระเยซูพูดชัดเจนว่าคนลงโลเลทั้งหลาย ให้ใจบริสุทธิ์อันนี้อยู่บทที่สี่ข้อ เก้านะ ให้โศกเศร้าเสียใจและร้องไห้ให้เปลี่ยนเสียงหัวเราะเป็นเสียงคร่ำครวญให้เปลี่ยนความสนุกสนาน เป็นความเศร้าหมอง ให้ทอมตัวลงต่อหน้าองค์เจ้าชีวิตและพระองค์จะยกคุณขึ้น หรือสดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ดข้อสิบเจ็ดเครื่องบูชาที่พระเจ้าต้องการคือ จิตวิญญาณที่อ่อนน้อม พระองค์จะไม่ดูถูกคนที่มีจิตใจอ่อนน้อมและ เสียใจกับบาปที่เขาทำ ขอให้เราเป็นอย่างนั้นอ่ะขออย่าให้เราพอใจกับชีวิตที่ไม่มีพระองค์นั่งในจิตใจ ชีวิตที่ถูกครอบงำด้วยบาป ให้เราร้องไห้กลับใจ และพระองค์สัญญาว่าจะปลอบโยนเรา พระองค์เองที่พระองค์เองปลอบใจถือว่าเป็นเกียรติ สมมติว่าคุณนอนที่โรงพยาบาลและกษัตริย์เข้ามา นั่งลง แล้วก็นั่ง เช็ดน้ำตาทุกหยด จะรู้สึกยังไง ขอให้ยอมให้พระเจ้าทำอย่างนั้นกับชีวิตของคุณอย่าหยิ่งอย่าคิดว่า คุณไม่ต้องการการปลอบโยน แต่ขอให้โศกเศร้าเสียใจและยอมให้พระองค์ประเล้าประโลมจิตใจ จะจบด้วยประโยคจากหนังสือวิวรณ์ เรื่องการปลอบโยนที่เราได้จากพระเจ้า ดูสิบ้านของพระเจ้าก็อยู่กับมนุษย์แล้ว พระองค์จะอยู่กับพวกเขาและพวกเขาจะเป็นคนของพระองค์ และพระเจ้าเองจะอยู่กับพวกเขา และจะเป็นพระเจ้าของพวกเขาด้วย พระเจ้าจะเช็ดน้ำตาทุกหยดของเขา แล้วจะไม่มีความตาย ความโศกเศร้า การร้องไห้หรือความเจ็บปวดอีกต่อไป อาเมนไหมครับ อาเมนเจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ